นับแต่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ประกาศใช้ การปฏิรูปการศึกษาได้กลายเป็นวาระแห่งชาติ แต่ผ่านมาแล้ว สิบห้า ปี การศึกษาไทยและสัมฤทธิ์ผลของการศึกษาไทยยังถูกจัดอันดับให้อยู่ในลำดับท้ายๆของกลุ่มประเทศอาเซียน คำถามคือ หัวใจของการปฏิรูปการศึกษาคืออะไร จะจัดการศึกษาอย่างไร จึงจะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญเราจะปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางได้อย่างไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตครั้งนี้ยังขอต่อเนื่องจากเรื่องการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ เห็นถึงความสำคัญมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มทำแล้วในมหาวิทยาลัยรังสิต ครั้งนี้เราจะต่อเนื่องในรูปธรรมวิชาวิชาหนึ่งที่จะเห็นหลายอย่างในภาพกว้างที่เราคุยกันมานะครับ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยรังสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนเรศ พันธราธรสวัสดีครั้งครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวิชาธรรมาธิปไตย อาร์ เอส ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาจารย์ได้พูดไว้คร่าวๆในคราวที่แล้วว่ามันมีที่มาทางความคิด
ครับ
อยากให้อาจารย์ได้ช่วยลงลึกด้วยว่ามันเริ่มยังไงกับที่มาทางความคิดวิชานี้
ครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้คร่าวๆนะครับว่า
ฮ่าฮะ
จริงๆก็มาจากวิสัยทัศน์ของตัวมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
นะครับว่าเรามีวิสัยทัศน์ว่าเราจะเป็นขุมพลังแห่งปัญญา
ฮะ
เพื่อปฏิรูปประเทศไทยสู่สังคมธรรมาธิปไตย
ครับ
พอวิสัยทัศน์ถูกตั้งไว้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ที่ทางฝ่ายวิชาการนะครับ แล้วก็ตัวผู้จัดการเรียนการสอนนี่ก็มองว่า ทำอย่างไรจะให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจธรรมาธิปไตย
ฮะ
นะครับ เราก็เลยมองว่าหนึ่งก็คือธรรมาธิปไตยเนี่ยจะต้องถูกไปสอดแทรกในหลายวิชา ในแต่ละวิชานะไปสอดแทรกไปพูดแทรกเอา แต่ไม่พอเราเปิดรายวิชาหนึ่งวิชาเลย
ฮะ ฮะฮะ
เราเรียกว่าวิชาธรรมาธิปไตย อาร์ เอส ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะเป็นวิชาที่นักเรียนทุกคนที่เข้ามาปีหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องถูกเรียนนะครับเพื่อให้เข้าใจหนึ่งคือเข้าใจตัววิสัยทัศน์มหาวิทยาลัย และก็เข้าใจคำว่าธรรมาธิปไตย
ฮะ
นะครับจะถูกปูไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งทันที และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปยังคณะที่เขา เรียนวิชาชีพ แล้วก็จะมีการสอดแทรกไปก็ตามวิธีการของแต่ละคณะนะครับแต่ว่า
ฮะ
โจทย์ของเราก็คือเราจะต้องปูตั้งแต่วันที่แรกที่เขาเข้ามาเนี่ยก็คือการปลูกฝังธรรมาธิปไตยนี่คือที่มาที่ไปเลยครับ
ผมแยกง่ายๆ ธรรมะบวกธิปไตย ความเข้าใจของเนื้อหาสาระมันง่ายๆแบบนั้นไหม
ง่ายๆจริงๆถ้าเข้าใจง่ายๆก็แบบนั้นนะครับก็คือ
ฮะ
เอ่อ ตัวธรรมาธิปไตยมันก็จะมาจากการเป็นธรรมะคือการเป็นที่ ความรู้ความจริงความงามนะครับแล้วก็ไปบวกกับสิ่งที่จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการเป็นประชาธิปไตย
ฮะฮะ ฮะฮะฮะ ฮะฮะ
นะครับ มันจะไม่ได้พูดแค่ประชาธิปไตย
ฮะ
มันจะต้องพูดกันว่าประชาธิปไตยแล้วก็บวกในอีกส่วนหนึ่งซึ่งมากไปกว่านั้นนะครับในเรื่องของความถูกต้องความดีความงามการการจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ถูกตัดสินใจด้วยการโหวต
ฮะ
ว่ามากแล้วจะชนะอันนั้นคือสิ่งที่เรา
ฮะ ฮะฮะ
เราเราตั้งเป็นโจทย์เพราะฉะนั้น
ฮะ
นักเรียนก็จะถูกการเรียนรู้ว่าธรรมาธิปไตยเนี่ยมันคือธรรมชาติที่เราจะเป็นคนดีอยู่ในสังคมเข้าใจคนเข้าใจบทบาทตัวเองแล้วก็เข้าใจบทบาทของคนอื่นแล้วแล้วแบบอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขอันนี้คือตัวโจทย์ที่ตั้งขึ้นมาเลยครับ
เมื่อเริ่มวิชานี้นักศึกษาใหม่ที่เข้ามาอาจารย์ดูว่าเขางงไหมว่าวิชานี้คืออะไร
อาจารย์เองยังงงเลยครับ <laughs> เพราะว่าชื่อมันอาจจะใหม่แต่ผมว่าตอนนี้ไม่ใหม่นะถ้าไปเสิร์ชคำว่าธรรมาธิปไตย
อ่า ครับครับ
ตัวหนังสือพิมพ์ตัวอะไรหลายๆก็เริ่มใช้นะครับเริ่มใช้แล้วก็เริ่มความเข้าใจจริงๆผมคิดว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับอธิบายให้นักศึกษาเข้าใจง่ายๆก็คือธรรมาธิปไตยก็คือ ความถูกต้อง
ฮ่า
ความดีความงามเนี่ยมันคือสิ่งที่อยู่ในนี้นะครับถ้ามันตกอะไรตรงนี้มันเป็นธรรมาธิปไตยในตัวมันเองอยู่แล้ว
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ก็เลยก็นักศึกษาก็จะเริ่มเข้าใจแล้วก็ผ่านกระบวนการเรียนรู้โดยการมีการทำปฏิบัติแล้วก็โปรเจกต์แล้วก็มีการได้ได้ในห้องเรียนมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง นักเรียนในแต่ละคนครับ
ปฏิบัติโปรเจกต์เช่นยังไงอาจารย์
วิชานี้นะครับมันจะต้องดูโครงสร้างของมันก่อนโครงสร้างของมันเนี่ยก็คือมันเป็นวิชาสองหน่วยนะครับ
ฮะ ฮะ
แต่ว่าการเรียนเนี่ยจะมีลักษณะก็คือสมมุติว่าจะมีช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงที่เรียนรวมกัน
ฮะ
นะครับคือคน เจ็ดพัน คนเนี่ย มาเรียนบรรยายฟังบรรยายจากที่วิทยากรที่เราคิดว่าจะต้องดึงเด็กได้นะครับ
ฮะ
ให้ความรู้นะครับ พอผ่านไปสัปดาห์หนึ่งนะครับนี่คือฟังรวมนะฮะฟังรวมด้วยกัน เจ็ดพัน
ฮะ
คน
หมายถึงว่าพูดครั้งเดียวฟังครั้งเดียวเลยพร้อมกันเลย
พูดครั้งเดียววิทยากรครั้งเดียว เจ็ดพัน คนใช่ครับมันต้องใช้เทคโนโลยีเดี๋ยวคงคุยกันต่อว่าทำยังไง
โอ้ ฮ่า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 
เจ็ดพันคนไปเรียนด้วยกัน
ฮ่าฮ่า
นะครับแล้วก็พอสัปดาห์ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก็คือการนำสิ่งที่วิทยากรพูดถึงเนี่ยแล้วเราก็เอามาเหมือนกับอาจารย์จะไม่ได้สอนเนื้อหานะฮะ
ฮ่า
จะมาบอกว่าอ่ะไอ้ที่เราพูดกันเนี่ยเราเข้าใจตรงกันไหม
ฮ่า
เราจะเหมือนกับวิธีการโยนโจทย์เข้าไป แล้วให้นักศึกษาเนี่ยได้ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ
ฮ่าฮ่า
อย่างเช่นอย่างเช่นนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของเอ่อ การสิทธิ์นะครับเรื่องของสิทธิ์การละเมิดสิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับเราก็จะมีโจทย์ที่เป็นตั้งคำถามให้ ให้นักเรียนเนี่ยได้คิดนะครับแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยมีโอกาสที่จะบอกว่าเราเคยละเมิดสิทธิ์ใครบ้างอะไรเงี้ยนักศึกษาให้เขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วอาจารย์เนี่ยก็จะพยายามจะถามนำแล้วก็ให้เขาคิดวิเคราะห์เองนะครับ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
อันนั้นจะเป็นคล้ายๆแบบนั้น
ตรงนั้นนี่ ก็ต้องแยกแบบกลุ่มย่อยหรือเปล่า
แยกครับเพราะว่าพอตอนเราเรียน เจ็ดพัน สมมติว่าเราเรียน เจ็ดพัน คนใช่ไหมครับ เจ็ดพัน
ฮะฮะ
คนปุ๊บเนี่ยพอสัปดาห์ถัดมาเนี่ยจะถูกแยกแยกห้องไป
ฮะ
นะครับแยกห้องไปเนี่ยก็คือตอนนี้ก็จะแบ่งเป็นห้องละห้าสิบคน นะครับห้องละห้าสิบคนอาจารย์ก็หนึ่งคนก็ดูนักศึกษาห้าสิบคน
อ๋อ ฮะ ฮะ
นะครับแล้วก็ในช่วงที่เรียนเนี่ยก็จะมีการลักษณะคืออย่างที่ที่ที่เล่าให้ฟังนะครับก็คือการ ถามตอบแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นแล้วมีลักษณะคือ ถามคำถามแล้วโหวตในห้องเรียนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับว่า
ฮะฮะ
เนื่องจากนักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยได้แท็บเล็ตใช่ไหมครับทุกคนก็จะมีแท็บเล็ตมา
ครับ ฮะ
แท็บเล็ตมาเนี่ยสิ่งแรกที่ได้ใช้ทันทีเลยก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องเช็คชื่ออาจารย์ไม่ต้องมานั่ง สมชายมาไหมอะไรมาครับไม่ต้องนะครับ
ฮะฮะ ฮะ
พอนักเรียนเข้ามาในห้องเรียนปุ๊บเนี่ยเขาเขย่าแท็บเล็ต
อ๋อ
นะครับมันก็จะ automatic ส่งเข้าไปว่า
ฮะฮะ
คุณเข้ามาห้องเรียนละไม่ต้องเช็คชื่อลดเวลาไปหนึ่งแล้ว
ฮะฮะ ฮะฮะ
นะครับส่วนที่สองก็คือเวลามีมีคำถามความคิดอะไรอย่างเช่น มีครั้งหนึ่งเราก็ตั้งโจทย์ว่าสมมุติว่า เราเนี่ย คุณแม่ป่วย
ฮะ
แล้วเราก็ป่วยแล้วเราก็ขับรถเนี่ยแล้วฝ่าไฟแดงเนี่ยเราก็ถามว่าเออ
ฮะ ฮะ
คุณว่าผิดถูก
อ่า
ก็ให้นักเรียนเขาเขาโหวตนะครับเขามีแท็บเล็ตใช่ไหมครับเขาก็จะโหวตทันทีในแท็บเล็ตพอมันโหวตปุ๊บมันจะไปขึ้นบนจอว่าในห้องนี้เนี่ยมีคนโหวตว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเท่าไหร่
ครับ ฮะ อ๋อ ฮะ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 
แล้วเราก็จะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะแบ่งกลุ่มระหว่างผู้เห็นด้วยกับผู้ไม่เห็นด้วยเนี่ยเอามาเจอกันแล้วให้เขาแลกเปลี่ยนกันว่าคุณคิดยังไงทำไมคุณไม่เห็นด้วย
ฮะ อืม
นะครับบางคนแต่สมมติว่าเห็นด้วยก็บอกว่าเห็นด้วยก็คือก็แม่ป่วยแล้วก็ต้อง
ฮะฮะฮะ
ต้องยอมฝ่าฝืนไอ้คนที่ไม่เห็นด้วยบอกไม่ได้คุณต้องทำตามกฎจราจร
ครับ ฮะ
พอแต่ว่าพอเขาเริ่มได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะพบว่ามันไม่ได้มีคำตอบเดียวนะ
ครับ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยจริงๆมันก็ขึ้นกับว่าแม่สาหัสแค่ไหน
เงื่อนไขหลายอย่าง
อะไรเงื่อนไขใช่ไหมเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเริ่มเริ่มเริ่มคิดวิเคราะห์เราไม่ได้บอกว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
ฮะฮะ ฮะฮะ ครับ
แต่ให้เขาได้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 แลกเปลี่ยนความคิดกันพอเขาแลกเปลี่ยนเขาจะเริ่มเข้าใจว่าวิธีคิดของคนอื่นเนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่นะบริบทต่างกันอย่าไปตัดสิน
อืม ครับ
นะครับ
ย้อนสักนิดหนึ่งครั้งแรก เจ็ดพัน คนยังไง
เจ็ดพัน คนใช่ไหมครับก็เรียนใน
ฮะฮะ
จะมีเรียนในห้องห้องประชุมใหญ่นะครับห้องประชุมใหญ่เนี่ยก็จะจุได้ประมาณสักพันคน
ฮะฮะฮะ ครับ
อัดเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยก็จะวางไปตามห้องใหญ่ต่างๆเราก็จะมี เนื่องจากเรามี อาร์ เอส ยู ที วี แล้วก็จะออนไลน์ไปในแต่ละห้องให้นักศึกษาเนี่ยได้ได้เรียนตามตามห้องฟังห้องย่อยโดยที่อาจารย์ก็อยู่คุมอยู่ด้วย
ฮะฮะ ฮะ
นะครับมันก็จะมีทั้งห้องใหญ่และห้องย่อยพร้อมๆกัน
ฮะ
นะครับตรงนี้คือวิธีการแต่เดิมเนี่ยเราเรียนในในห้องนันทนาการ
ครับ
เจ็ดพัน คนเข้าไปเราพบว่า มีมีปัญหาในเวลานักศึกษาเนี่ยพอเริ่มเริ่ม lost ความสนใจไปจะรบกวน
ฮะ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 
เราก็เลย คิดว่าน่าจะทำห้องเนี่ยให้มันไม่ต้องใหญ่มากจะมีกลุ่มหนึ่งได้เจอวิทยากรโดยตรงแบบเห็นหน้าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะออนไลน์ทันทีนะครับไปยังห้อง
มัน จิตไม่เท่าเทียมกันเนี้ย ห้องที่ไม่มีวิทยากรโดยตรง
ก็ <laughs> ก็อาจจะต้องเจออย่างนั้นครับ
คือประเด็นที่อาจารย์พูดถึงคนรุ่นใหม่อาจจะมีจังหวะของสมาธิสั้นได้ง่าย
ก็มีส่วนครับมีส่วนใช่มีส่วนเลยแหละครับแล้วก็เหมือนกับความเกรงใจอะไรเงี้ยต่อต่อต่อวิทยากรอะไรบางทีก็น้อยลงไปในคนรุ่นใหม่ครับ
ฮ่าฮ่า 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 ครับอาจารย์พูดถึงเรื่องที่ว่ายกประเด็นขึ้นมาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันและไม่จำเป็นต้องมีคำตอบเดียว
ใช่ครับ
และสุดท้ายของวิชาจะวัดผลกันยังไงถ้าอย่างนั้น
ก็ตัว หนึ่งก็คือในเรื่องของการเข้ามีส่วนร่วมนะครับนั่นคือส่วนหนึ่ง
ห้า ห้าห้าห้า
แล้วการวัดผลเนี่ยก็คือวัดกันที่ตัวโปรเจกต์นะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังด้วยว่า
ครับ
คือตัวนี้มันจะมีลักษณะคือเรียนกลุ่มใหญ่
ครับ
แล้วก็แยกตามห้องใช่ไหมกลุ่มห้องกลุ่มย่อยเสร็จก็จะมี
มีกลุ่มย่อยห้าห้า
topic ในการที่เราจะ discuss ในแต่ละอาทิตย์
ห้าห้าห้า
แต่พอช่วง ผ่านไปครึ่งเทอมก็จะเริ่มทำโปรเจกต์
ห้า
นักศึกษาเนี่ยจะให้นักศึกษาเนี่ยเขาคิดโปรเจกต์ของเขาเอง
ครับ
โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เขาคิดว่ามันธรรมาธิปไตย
ห้า
นะครับก็คือแบ่งจากห้าสิบคนก็แบ่งเป็นห้ากลุ่มกลุ่มละสิบคนเขาก็ไปคิดโปรเจกต์ของเขาเองเช่น
อ๋อ แล้วอาจจะทำลง YouTube อย่างที่อาจารย์ว่าอย่างนั้นไหม
ใช่เขาจะทำลง YouTube
ห้าห้าห้า
นะครับก็คือว่าเขาก็จะอย่างเช่นอ่าคนหนึ่งก็จะไปไปกวาดวัดสมมตินะครับอีกคนหนึ่งไปไปดูเด็กเด็กกำพร้าอีกคนหนึ่งบอกเราลงเรื่องความสะอาดในห้องน้ำอะไรเงี้ย
ห้าห้าห้า ห้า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 
อีกคนหนึ่งเราลงเรื่องไม่สูบบุหรี่สมมตินะครับเขาก็จะทำของเขาไปแล้วก็วิชานี้
ครับ
paperless ไม่มีกระดาษนะครับไม่มีการส่งงานกระดาษไม่มีเลย
ห้าห้า
เราจะให้เขาเนี่ยส่งงานทุกอย่างต้องส่งผ่านอิเล็กทรอนิกส์ก็คือส่งผ่านนี้แล้วคีย์ส่ง
ห้า
แล้วก็เวลาทำรายงานก็รายงานผ่านทำเป็นคลิปวิดีโอ
ห้า
ทุกคนจะต้องมีคลิปเป็นโครงการเนี่ยทำเป็นคลิปแล้วก็ส่งให้อาจารย์เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเป็นอยู่ในรูปวิดีโอกับตัวเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดไม่มี paper เลยครับ
ห้าห้า ครับผม ในครั้งก่อน ช่วงท้ายอาจารย์พูดถึงเรื่องเฉพาะหน้ามิถุนายนนี้
ครับ
นะฮะ ห้าพัน คน มีอะไรที่เฉพาะครั้งนี้ที่ควรจะต้องบอกกล่าวกันสำหรับนักศึกษาใหม่ที่จะร่วมเรียนในมิถุนายนนี้ด้วยไหมอาจารย์
ก็คือเขามาใหม่ก็คงจะจะต้องมาเจอกับการเรียนในวิชานี้ที่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ ห้าพัน นะผมว่าอาจจะสัก เจ็ดพัน เลยด้วยซ้ำนะครับ
ห้าห้าห้า
มาเจอกันเพราะว่าในแต่ละปีนักศึกษาปีหนึ่งจะประมาณ เจ็ดพัน เนี่ยพอเข้ามา
ครับ
เจ็ดพัน ก็จะเจอระบบแบบนี้ก็เดี๋ยวถ้าเราได้เดินในในช่วงช่วงที่เปิดเรียนช่วงซัมเมอร์นะครับจะพบว่าในเมืองเอกเนี่ยจะเห็นว่าจะมีนักศึกษาใส่เสื้อธรรมาธิปไตยอะไรเงี้ยจะเห็นว่าเขาจะไปทำกิจกรรมรอบๆมหาวิทยาลัยนะครับในชุมชน
ครับ ห้าห้า อันนั้นคือวิชาเรียน
นะครับ นั่นคือวิชาเรียนจะเห็นว่าถ้าเกิดเห็นเด็กเด็กใส่เสื้อเนี่ยแล้วเยอะๆในช่วงนั้นแสดงว่ากำลังเรียนอยู่ครับ
อ่า ห้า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  ห้าห้าห้า
ครับ
ก็จะใช้เวลาสองเดือน
ประมาณนั้นนะครับสองเดือนแต่ว่า
ห้า
วันเรียนทั้งวันเต็มๆเลยนะฮะ
เหรอฮะ
ครับในในสัปดาห์หนึ่งจะเรียนวิชานี้หนึ่งวันเต็มๆ
ครับ
นะครับเป็นเวลาประมาณสองเดือน
ครับ
ครับ
มีหลายท่านที่ตั้งใจจะนำ ลูกหลานมาเรียนมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
ในสถานการณ์ความตื่นตัวของมวลมหาประชาชนเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่าท่านเหล่านั้นได้ฟังวันนี้น่าจะยิ่งพึงพอใจ มีอะไรที่อาจารย์อยากจะฝากไปบอกถึงผู้ปกครอง สำหรับความเข้าใจของนักศึกษาที่ จะมาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตและจะได้ร่วมส่วนในเรื่องธรรมาธิปไตย
ครับก็ มหาวิทยาลัยรังสิตเองเนี่ยนะครับอาจจะให้ความสำคัญทิ้งน้ำหนักเนี่ยไปนะครับก็คือเน้นการเป็นคนดีต่อสังคม
ครับ
มากกว่าที่จะมาแข่งขันกันว่าแบบใครเก่งกว่าใครอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นรากฐานของเราในวันนี้ก็คือเราเราเห็นปัญหานะครับว่า บางทีเนี่ยคนเก่งมากๆแต่ว่า มันจะเป็นดาบสองคมถ้าเก่งแล้วเนี่ยเขาไม่มีคุณธรรมไม่มีความดีเนี่ยมันคนที่ยิ่งเก่งอาจจะยิ่งเอาเปรียบคนมากๆนะครับหรือจะทำร้ายสังคมได้เพราะสิ่งที่มหาวิทยาลัยตั้งวิสัยทัศน์เอาไว้จึงเน้นไปที่ความดีมาก่อนความเก่ง
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าเขาเป็นคนดีมันจะทำให้เขาเก่งไม่ยากหรอกเพราะคนดีส่วนมากก็จะทำให้เป็นคนเก่งได้ง่ายในขณะที่คนเก่งเนี่ยบางทีจะทำให้เป็นคนดีกลับยากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
ฮะ อาจารย์มีตัวอย่างได้ทำมาแล้วสำหรับมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยใช่ไหมครับดีและเก่งได้
ก็นี่แหละครับก็ผมก็ย้ำว่าก็ผ่านทางทางการปลูกฝังทางด้านวิชาเรียนนะครับที่ให้เขาได้ทำโปรเจกต์ทำให้เขาได้ไปลงลงเข้าอกเข้าใจคนได้ไปเห็นสภาพที่แท้จริงของสังคม
ฮะฮะ ครับ
นะครับแทนที่จะ หมกมุ่นอยู่กับในเรื่องของความฟุ้งเฟ้อนะครับแล้วก็อะไรเงี้ยนะครับคือได้มีกิจกรรมได้ทำเห็นบางทีก็ทำให้เขาเนี่ยรวมกลุ่มกันทำสิ่งดีๆให้เกิดกับสังคมได้
ฮะฮะคงยังมีทั้งรายละเอียดที่น่าจะได้เผยแพร่กับเรื่องธรรมาธิปไตย แล้วก็อาจจะประสานกับอีกหลายเรื่องอย่างเช่นกิจกรรมของนักศึกษานะครับถึงแม้ว่าจะมีรองอธิการบดีอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่ว่าวิชาการอาจารย์ได้บอกไว้แล้วกับเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวนี้มันก็ใกล้กันมากนะครับ
ครับ ใกล้กันมากครับ
เดี๋ยวคงจะได้ต่อเนื่องในประเด็นนี้ในช่วงหน้านะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับคุยกันเรื่องของธรรมาธิปไตยที่เป็นวิชาการแล้วก็จะสื่อผ่านนักศึกษาไปสู่สังคมนะครับ พักกันสักครู่กลับมาติดตามในช่วงท้ายของเรื่องนี้ครับ